กลับมาว่ากันต่อ เมื่อวานนี้พบแมงกะพรุนน้ำจืดหายากเป็นร้อยๆตัวโผล่ในบ่อเลี้ยงปลาสวยงามที่สมุทรปราการ มาโผล่กันได้ยังไงกันเนี่ย
นักข่าวของเราได้รับแจ้งนะคะว่าชาวบ้านที่อยู่ที่ซอยศรีบุญเรือง2ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการแจ้งมาว่ามีแมงกะพรุนน้ำจืดหลายร้อยตัวอยู่ในบ่อเลี้ยงปลาสวยงามของบ้านหลังหนึ่งค่ะก็เดินทางไปตรวจสอบเป็นบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดนะคะเจ้าของบ้านคือคุณชัยวัฒน์ยศินทร
ขึ้นมายังไง
ยืนอยู่ตรงบ่อเลี้ยงปลาค่ะก็บอกว่าในบ่อนี้มีปลาสวยงามทั้งสีแดงสีขาวสีดำนะคะก็เป็นปลาที่เลี้ยงตามปกติทีนี้จู่ๆมีสัตว์น้ำที่ลักษณะตัวมันคล้ายๆแมงกะพรุนหลายร้อยตัวตัวเท่าปลายนิ้วก้อยเห็นจะได้เนี่ยลอยปะปนอยู่กับปลาสวยงามในบ่อค่ะ คุณชัยวัฒน์ลองใช้ มือตักขึ้นมาใส่โถแก้วเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่าเป็นแมงกะพรุนน้ำจืดจริงๆค่ะลำตัวเท่าปลายนิ้วก้อยอย่างที่บอกสีขาวใสแล้วก็มีขาวขุ่นก็มี ลำตัวของเขาจะเหมือนร่มเนี่ยนะคะมีหนวดแล้วก็มีเยื่อบางๆคุณ
นี่ทำบ่อเลี้ยงปลามาเป็น10 ปีไม่เคยเอาสัตว์อะไรมาใส่แปลกผิดปกติ
ไม่เคยนอกจากปลาสวยงามเท่านั้นค่ะจนกระทั่งอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะคะตอนที่ให้อาหารปลาอยู่ในบ่อก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติแล้วมันเคลื่อนที่ได้คือมันเหมือนมันว่ายปะปนอยู่กับปลาในบ่อเนี่ยนะคะตัวใสๆเหมือนแมงกะพรุนก็เลยตักขึ้นมาดูแล้วก็ค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต
คุณชัยวัฒน์สงสัยว่าเอ๊ะนี่จะเป็นแมงกะพรุนพันธุ์น้ำจืดหายากที่พบในแอ่งน้ำใสนิ่งสะอาดที่เพชรบูรณ์หรือไม่แล้วมาอยู่ในบ่อได้ยังไง ทีมข่าวเราถามกับผู้อำนวยการเฉพาะด้านปฏิบัติงานประมงระบบต้นของประมงปากน้ำอำนาจหนูทอง บอกนะครับว่าแมงกะพรุนน้ำจืดที่พบเนี่ยมีชื่อสามัญว่า เฟชอะไร
Freshwater Jellyfish
นะครับ เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะเป็นสัตว์ที่กินแพลงก์ตอนสัตว์เล็กๆที่ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นอาหาร
ร่างกายของเขาจะมีสีขาวใสแล้วก็ขาวขุ่นนะคะลำตัวคล้ายร่มหรือว่ากระดิ่งมีหนวดมีเยื่อบางๆอยู่ตรงขอบร่มช่วยในการเคลื่อนไหว
ช่วงเวลาที่ปกติอาจจะพบได้เนี่ยจะพบช่วงอากาศฤดูร้อนที่อากาศอบอุ่นและน้ำนิ่ง แต่จะพบตามแหล่งน้ำธรรมชาติที่สมบูรณ์
อันนี้อยู่ในบ่อปลาไม่รู้มาได้ไงนะคะ
ปัจจุบันหาดูยากนะครับเพราะสภาพน้ำโดยทั่วไปเสื่อมโทรมมันจะต้องอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติที่ระบบนิเวศสมบูรณ์มากๆหายาก ที่พบในอ่างเลี้ยงปลาสวยงามสันนิษฐานว่า
ไข่ของมันค่ะอาจจะติดมากับพืชธรรมชาติในน้ำเนี่ยนะคะที่ตัวคุณชัยวัฒน์อาจจะซื้อมาจากที่อื่นแล้วก็เอามาตกแต่งอยู่ในอ่างเลี้ยงปลาก็ปรากฏว่ามันก็ฟักออกมาแล้วก็เป็นตัว
แต่มันมีความเปราะบางทางธรรมชาติมากๆ
ใช่อ่อนไหวต่อสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็อายุค่อนข้างสั้นอายุของมันประมาณสักเดือน2เดือนเท่านั้นเองนะคะมันก็จะตาย
โอ้ยเนี่ยถือว่าโชคดีนะเนี่ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ใช่แล้วก็แสดงว่าอ่างน้ำในบ่อของคุณชัยวัฒน์เนี่ยแล้วก็สมบูรณ์ระบบนิเวศสมบูรณ์นะคะ
สะอาดดีมาก เขาเรียกระบบนิเวศสมบูรณ์ใช่ใช่นี่แหละฮะ ปกติหาดูยากจะตาย
ใช่ค่ะผู้เชี่ยวชาญก็บอก
ที่ขึ้นไปดูทางที่เพชรบูรณ์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โอ้นี่ เดี๋ยววันนี้คุณจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปศึกษาแล้วครับ
ค่ะ
เพราะน่าจะเป็นกรณีแรกๆที่เจอในบ่อเลี้ยงปลาเนี่ยนะฮะ โอ้นี่น้องๆดู สิ่งสำคัญก็คือการทำให้เกิดระบบนิเวศที่สมบูรณ์นี่แหละ
หน้าตามันก็เหมือนร่มจริงๆนะคะ
นั่นแหละฮะ
มีขอบ